เดี๋ยวขอไปสัมผัสน้ำศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านนะครับ เอาไว้ข้างหน้ามาเที่ยวหาใหม่นะครับ <laughs> เหนื่อยใช้ได้ สวนส้มกลางป่าเลยนะ
ติก็รู้จักลุงใช่ไหม
แต่แบบชิมดูแล้วมันก็มีความเป็นแบบออร์แกนิกจริงๆอะ
อืม ว่าไง
ฮะ
อืม
เปรี้ยว <laughs> อ๋อตัวนี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้าน ครับใสๆนะเนาะ ทักทายชาวบ้านนะครับ
ใช่ใช่
น้องมิวสิคครับที่นี่เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เหรอครับ
เห็นเห็นชาวบ้านบอกว่าตรงเนี้ยมันมันมันเป็นน้ำที่ผุดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ แล้วชาวบ้านแถวเนี้ยค่ะโซนนี้เขาจะตักน้ำตรงนี้กินบอกว่ามันเย็นสดชื่นมากเลย
อ๋อ
แต่ว่าหนูก็ยังไม่เคย
อ๋อ เหรอ
ลองไหมพี่
อืม ลองไปสัมผัสได้ปะครับ ว้าว สวัสดีครับ นี่ตรงนี้ก็มีคอกหมูอู้หลังนี้ก็สวยเนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาชมบ้านนิดนึงนะครับ
เนี่ยหลังเนี้ยคลาสสิกมาก
อู้ คลาสสิกมากน้องมิวสิก
หนูชอบมากเลยพี่หลังเนี้ย
ครับ
มันยังความแบบ วิถีแบบดั้งเดิมมากเลยหนูคิดถึงสมัย
ใช่
ตอนที่คุณพ่อคุณแม่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวเลยอะ
ครับ
นึกถึงภาพบรรยากาศตอนนั้นอะว่าเฮ้ยสมัยก่อนพ่อกับแม่เขาก็คงน่าจะอยู่ประมาณเนี้ย
อยู่แบบนี้ ครับนี่
ใช่ค่ะ
โอ้โห ครับ ได้ได้ได้
เดี๋ยวลองไปสัมผัสกับน้ำดูนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวขอไปสัมผัสน้ำศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านนะครับน้ำใสๆไหลเย็น นะครับ โอ้นี่ก็มาเอากระสอบขนของ นะครับนี่ต่อท่อแบบนี้ด้วยครับ อึ๊บอ่ะ ว้าว อือ
อืมเย็นเย็นนะคะ
เป็นไงน้องมิวสิกเย็นไหม
เย็นเย็นค่ะ
ครับ โอ้โห
เดี๋ยวต้องลองชิมดู
ครับ ยังไงบ่ออยู่ข้างหน้านู่น
เดี๋ยวล้างมือก่อนนะ <laughs>
ครับ เป็นไงบ้างครับ
ก็เย็นเย็น
เย็นๆ
<laughs>
คือเป็นน้ำกินน้ำใช้ของชาวบ้านเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
อ่าโซนนี้เขาก็จะมาใช้ มามาตักตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ นี่สังเกตว่าจะมีบ่ออยู่ข้างหน้านู่นนะครับเนี่ย ครับทำบ่อไว้นะครับโอ้ แล้วก็น้ำก็จะไหล
ธรรมชาติมาก
ตลอดเลย ว้าว
ถ้าไม่ได้น้องมิวสิกจะไม่ได้มานะ
ใช่ <laughs> ก็วันนี้พี่ชัยอาสาเป็นโซเฟอร์ให้แล้วก็น้องมิวสิกอาสานำทางมานะครับ
<laughs> โซนนี้หนูก็ไม่ค่อยได้มาถ่ายเลยค่ะ เพราะติดงานนู่นนี่นั่นตลอดเลย
ครับ
ต้องมาแล้วนะ
ใช่
ใช่
เอฟ ซี จะได้แบบเจาะลึกกว่านี้
ต้องมาสัมผัสค่ะ
เพราะว่าน้องมิวสิกก็มีธุระมีงานหลายอย่างมากเลยเนาะ
<laughs>
ธุรกิจรัดตัวกว่าเราจะเวลาตรงก็ได้นี่โอ้โหใช้เวลานาน
วันก่อนเพิ่งเพิ่งมาแจกของให้น้องๆ คือครั้งนั้นเองค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ครับ อืมจ้ะครับเอาค่อยๆเดินเข้าลองลนครับ โอเคครับ ครับ
ไว้ถ้ามีเวลาก็ต้องมาพักมาทำกับข้าวกินกันอย่างเงี้ยค่ะ
สวย อืม
ได้เลยครับน้องมิวสิกครับ
ตำน้ำพริกกิน <laughs> ได้
น้ำพริกนี่ขายมาได้เนาะแต่ละมื้อนะ อ่ะ
สองคนนั้นก็ไม่ยอมนะคะขอถ่ายด้วย
<laughs>
ก็เนี่ยถ้าเราแขกมามาเที่ยวได้เลยเนี่ย ชาวบ้านก็
แต่ว่าหนูอยากให้เห็นภาพอะไรประมาณนี้
แจก หลังคานั่นสวย
ใช่ค่ะ
นี่ก็เลี้ยงหมูดำนะครับคอกแบบบ้านๆเลย ป่ะไปดูหน่อยป่ะ
โอ้โห
โอ้โห
มีเด็กแน่นอนน่าจะมีเด็กน้อย
อ๋อ
โอ้หลังนี้สวยพี่ซิก
โอ้
อุ้ยพี่มีส้มให้กินอยู่นะ
ครับ
ดู คุณลุงจะอยู่ไหมน่ะ
คุณลุงไม่แน่ใจเหมือนกัน
น่าจะไปไร่ไปสวนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ครับ
สวยมากพี่ซิก
ยาเปล่ายาเมียว
นี่ บันไดก็จะเป็นไม้ทำเป็นขั้นบันได
มีคนอยู่ไหมคะ
อ๋อเหมือนจะมีคนอยู่
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
ไม่ใช่ล่ะเหรอ
我要不哎不喂，
อะไรนะ
我哎不热喂。
อ๋อ
อ๋อ
หนูน้อยหลับอยู่ <laughs> โอเคค่ะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ข้างนอกนี่ก็ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
นอดาจ้า อาคอดาจ้าไหน
哎，有句话，有句话。
อาคอ อ๋อ เรียกกดะมีกดะ
พอดีเด็กน้อยหลับอยู่ครับไม่เป็นไรครับไม่รบกวนแล้วไม่เป็นไร
อาคอดาจ้าใช่ใช่ <laughs>
ก็ได้ได้เก็บบรรยากาศข้างนอกนี่ก็สวยแล้วน้องมิวสิก
ให้เห็นบรรยากาศ ค่ะ สวยนะพี่เนาะ
สวย
คลาสสิกมาเลยเอาไว้ข้างหน้ามาเที่ยวหาใหม่นะครับ อาบุดยาใช่เด็กน้อยหลับ
เด็กน้อยหลับ มาดูสวนส้มคุณลุงอยู่ไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีต้นกล้วยเอาไว้ให้หมูแน่นอน
ใช่
อ่ะพวกนี้คืออะไร
หยวกกล้วย ซอยซอยละเอียดละเอียดผสมกับแกบมาให้หมูกินนะครับ
ค่ะ ไป เผื่อได้กินส้มนะเห็นส้มๆลองลอง
บริเวณรอบหมู่บ้านก็จะ
ลองได้
มีบ้านของชาวบ้านอยู่บนยอดนู่นเลยนะครับ อยู่กันแบบต่างระดับแบบนี้ โอ้โห ครับตอนนี้ก็เท่าที่ถ่ายทำตอนนี้ก็อากาศเย็นนะเนี่ย ครับ
ใช่ หนูมาแจกที่นี่อะค่ะบ้านนี้เลย ถือขนมมา ก็
สดชื่น
ถือว่าชุมชนนี้เอ่อหมวดนี้นะพี่ยังถือว่า เอ่อลำบาก แล้ว
อืม
อ๋อ
ก็หนูก็พยายามให้ทางผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยในเรื่องสัญญาณด้วย
อืม
อันเนี้ยเพิ่งได้สัญญาณไปหนูก็ขอว่าเออโซนตอนแรกอะเอาเอาสัญญาณมาให้บ้านหนูแต่ว่า
อืม
เออมีชาวบ้านที่เนี่ยพี่ๆเขารู้จักเขาก็เลยบอกว่าเออมิวสิกมันไม่ถึงบ้านโซนนี้หนูก็เลยขอให้เขามาโซนนี้เพิ่ม
อืม
แล้วก็ตอนนี้สิ่งที่ขาดก็คือ เอ่อถ้วยชามบางบางบ้านก็ยังใช้ไม่เพียงพอนะคะ
อืมยังไม่เพียงพออีกเหรอ
ก็เลย หนูเองเนี่ยพยายามให้แบบ
ถามแล้วเขาบอกว่ามีแค่ใบเดียวเอง
คือถ้าถ้าเกิดใคร
เดี๋ยวรอบหน้าไหม
ถ้าเกิดใครได้เห็นก็
โอ้
อยากจะจะช่วยนะคะก็ช่วยได้
ทักมาใน YouTube เราก็ได้
ได้ได้หมด
ทักมาใน YouTube หรือว่าเข้าไปทักในเพจของน้องมิวสิกก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะได้
เผื่อเป็นช่องทางหนึ่งในการ
ช่วยค่ะ
อ่า ช่วยเหลือชาวบ้าน
เสื้อผ้าเสื้อผ้าเด็กอย่างหน้าหนาวนี้นะคะคือ
ครับ
ตะกี้บอกว่าไม่มี
ของหนูเนี่ยหนูแบ่งให้ทุกคนหมดเลยแล้วหนูก็แบบเออซื้อใหม่เพราะว่าอันที่ไม่ค่อยได้ใช้เล็กไปก็แบ่งให้น้องๆไปแล้วก็สิ่งที่ขาดมีอีกหลายๆอย่างแต่ว่าอะไรที่พี่ๆ
อ๋อ ได้ได้ ครับ
เอฟซีเห็นแล้วก็อยากจะช่วยก็ช่วยได้นะคะ
เล็กๆน้อยๆ
ได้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 
เต็มที่ก็ต้องขอบคุณถ้าเกิดใครใครใครอยากมาช่วยโซนนี้นะ
ได้ได้เผื่อเราจะเป็นสื่อเล็กๆเผื่อ
สื่อ ค่ะ
เพื่อนๆสนใจทำบุญก็สามารถติดต่อช่องทางพวกเราได้เนาะ
นี่แหละทริปหน้าหนาวค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทักทายมาช่อง YouTube Beerทริปนะ เพจอาบูซูลูสาวอาข่าเนาะ
ได้
ครับ
เดี๋ยวเผื่อเราร่วมแรงร่วมใจกันสองคน
ได้ค่ะ
ครับ
มาช่วยบริจาคถ้วยชามหรือเสื้อผ้าก็ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ได้ได้ได้
นะคะ ฝากหน่อย
ได้เลยเนาะครับโอ้โหเรา
ค่ะใช่
ค่ะ
ก็
ค่ะ
เราพยายามเป็นสื่อให้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ไปลองลองไปดู
ลอง
ได้
สวนส้ม
เดินเล่น
ได้ได้ไปดูหน่อยไปครับ
ต้องบอกว่าปีที่แล้วหนูขายส้มอันเนี้ยให้ให้ลุงด้วยค่ะ
ฮะ โห
อ๋อเหรอ
ช่วยลุงขายส้มลุง
ทั้งสวนเลยหรือเปล่า
ทั้งสวนเลยค่ะเนี่ยค่ะ
โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ย
แต่แกดูแลเป็นแบบใช้ปุ๋ยหมักเอง
อ่า
ไม่พ่นยาอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยโอเคลุงถ้าเกิดลุงไม่พ่นยาเดี๋ยวหนูช่วยขายเพราะว่าถ้าถ้าลุงพ่นยาหนูไม่ขายนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
หนูก็บอกแบบนี้
ต้องเป็นแบบออร์แกนิกเนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องปลอดภัยทั้งผู้บริโภค
แล้วก็คน
ส้มกลางป่า
แล้วก็คนจำหน่ายเอาคนดูแลด้วย
คนคนดูแลใช่ค่ะ
มีทางเดินลงไปเหรอคะ
ใช่
อ๋อต้องต้องเดินไปทางนู้นค่ะ
ครับ
โอ้มิวสิกดู
นี่คือสวนส้มของชาวบ้าน
แต่ลุงแกน่าจะเสริมข้าวโพดเพราะว่าให้ให้ไก่ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
อ่า
จริงๆจะมีแค่สวนส้มเท่านั้นค่ะ
ืม
อืมครับ
ตรงนี้สวยนะเนี่ย
ว้าว
ไปเราเดินไปตรงไหนเอ่ย
โอ้น้องมิวสิกนี่สวยและใจบุญนะเนี่ย
<chuckles>
<laughs> โอ้โหนับถือมากเลยครับ
ก็ คือเราเรารู้สึกว่าเรามีโอกาสเอ่อช่องของเรามีผู้ติดตามใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
เราก็เป็นสื่อเนี่ยแหละค่ะ
อ่า
ให้เขาแบบเออใครอยากมีมีใจอยากจะช่วยแบ่ง
อืม
อ่า
ปันก็บอกบอกคือช่วยช่วยกันค่ะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวพี่ช่วยอีกแรง
ได้ค่ะ
นะ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สาธุเดี๋ยว
อุ้ยดีใจแทนน้องๆเลยนะเนี่ย <chuckles>
เดี๋ยวรอบหน้า
<laughs>
เราอาจจะจัดทริปมาหามิวสิกอีกรอบนะต้น
ใช่รอบนี้
ได้ได้
ปี
ก็รอบหน้าอาจจะมีของมีอะไรมาแจกให้กับชาวบ้านเราน้องๆเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
รอบนี้พอดีเราฉุกละหุก
ค่ะ
เรามาเที่ยวแบบไม่ได้ตั้งตัว
ก็ไม่ทันได้ประชาสัมพันธ์ด้วยเนาะ
<laughs> ใช่ใช่
คลิปนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ
ได้เลย
ไป
ไป
ไปต่อ เดินป่าไปสวนส้มในป่ากันค่ะ
ครับ
ใช่เป็นสวนส้มในป่าเลยมันสวยไงพี่
เจอลำธารด้วยนะ
โอ้ข้างหน้านู้นมีลำธารเล็กๆด้วยครับน้ำใสๆครับ
แค่โซนนี้ก็หนีไม่ออกแล้วไปเนี่ย
ครับ
มันได้บรรยากาศ
คือที่นี่อยู่ติดธรรมชาติจริงๆเลยนะครับเนี่ยนี่ดูดูความใสของน้ำครับโอ้โห ครับ ที่นี่น้ำไหลทั้งปีไหมครับน้องมิวสิก
ไหลทั้งปีค่ะแต่ว่าถือว่าน้อยลงไปเยอะนะคะ
น้อยลงนะอ๋อ
ค่ะ แต่ก่อนนี่ยาวอย่างนี้เลยพี่อ๋อ
ครับ
ตอนนี้ถือว่าน้อยลง
น้อยลงแต่ว่าก็ยังไหลทั้งปีนะครับ เป็นลำธารเล็กๆตรงนี้นะ โอ้โหน่าค้นหาจริงๆครับ
มาจอดรถไม่ได้นะ
ใช่ใช่ค่ะมากลับรถตรงนี้ได้
โอ้ข้าวโพดไม่รู้ว่าข้าวโพดสัตว์หรือคนน่ะ
อันนี้ข้าวโพดสัตว์หรือข้าวโพดคนครับ
น่าจะเป็นข้าวโพดสัตว์ค่ะ
ข้าวโพดสัตว์นะ ว้าว
เจอแล้วสวนส้ม
แล้วก็มีส้มอยู่ข้างหน้านู่นนะ
อืม
โอ้มีผลด้วย
ใช่ค่ะ
ครับนี่นี่นี่
เนี่ยค่ะดูความออร์แกนิกของส้มนะคะ
ครับ ครับ
ลูกเล็ก
ผิวไม่สวยเลยพี่บอกเลยไม่สวยลูกก็ไม่ได้แบบจัมโบ้มากแต่แบบชิมดูแล้วมันก็มีความเป็นแบบออร์แกนิกจริงๆอะ
อืม อ๋อ
เปรี้ยวอมหวาน
ครับ
ๆลองไปทักทายเจ้าของก่อนนะ แล้วก็ไม่กล้าเด็ดกินนะ
สวนส้มกลางป่าเลยนะ
สิก็รู้จักลุงใช่ไหม
รู้รู้จักค่ะ
ครับโอ้ลองเหยียบหลุมนี่นะ
นี่
ครับ โอ้มี
โอ้กาแฟกาแฟก็เต็มเลย
มีเสือเฝ้าสวนด้วย <laughs> นี่ ครับ
ชื่อลุงสายันค่ะ
ลุงสายันสัญญานั่นเองอ๋อไม่ใช่นะ ครับ คุณลุงสายันเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อือหือ
จะอยู่หรือเปล่า
ธรรมชาตินะคะเนี่ย
ใช่โอ้ดูวิวมุมกว้าง
อย่างอุดมสมบูรณ์
ครับ สดชื่นมากเลยน้องมิวสิกโซนนี้ อ่ะแต่ก็มาแล้ว เอาให้ถึง
บรรยากาศเป็นใจมาก
สวนคุณลุงจะเจอคุณลุงไหมเนาะ ครับ
อุ๊ยกาแฟก็ ออกเต็มเลย
ครับ โอ้นี่บ้านคุณลุงเหรอครับน้องมิวสิก
ใช่
เขาอยู่อย่างนี้เลยนะ ว้าว
โอ้ย
เหนื่อยใช้ได้ โอ้โห เป็นบ้านหลังเล็กๆอยู่กลางหุบเขา
หายใจเข้าลึกๆก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้พักให้หายเหนื่อยก่อน ครับ
จริงๆอ่ะถ้าเห็นแต่สวนส้มนะคะพี่วิวจะสวยมาก
ครับ
แต่ลุงอ่ะน่าจะเสริมข้าวโพดด้วย
โอ้
ค่ะ
ก็มีต้นข้าวโพดมาเสริมๆเข้าไปก็จะ มีพืชชนิดอื่น
ผสมทุกอย่างค่ะชากาแฟ
เข้ามา ครับ นี่ อันนี้เครื่องอะไรครับน้องมิวสิก
เป็นเครื่องอัดชาค่ะ
อ๋อเครื่องอัดชาเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่เครื่องอัดชานะครับ ไม่แน่ใจว่าใช้ได้อยู่หรือเปล่านะ
ใช้ได้ค่ะวันนั้นหนูเห็นลุงแก กำลังทำชาอยู่นะคะ
โอ้ใช้ได้อยู่เหรอ
ใช้ได้อยู่
โอ้โบราณมากเลยอะ ครับ อ่ะก็มาถึงแล้วนะ ถือว่าบรรยากาศคลาสสิกมากเลยกลางหุบเขากลางป่ากลางดอยนะครับ
คุณลุงไม่อยู่เหรอ
คุณลุงไม่อยู่ค่ะ
ครับไม่อยู่
ชิมส้มเลยนะคะ
ครับก็ได้มาสัมผัสบรรยากาศเนาะ
เดี๋ยว มีเบอร์ลุงหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> อะไรเอ่ยน้องดามีอะไรครับ อ่าไม่มีอะไร
แต่ว่าชาอ่อนเยอะฮะ
นะอยู่
อ๋อต้นชาอ่อนใช่ไหม
เลยบอกให้ บอกให้มาถ่ายตรงนี้
อ๋อต้นชาอ่อนนี่นี่ พี่ชัยน้องเสือเราขึ้นมาละ เนี่ยโฟคันนี้แจ๋วจริง ครับ นี่ยอดอ่อนชานะครับ ปลูกข้าวโพด สวนส้ม นะครับ อยู่ใกล้กับภูเขา ใกล้ลำธารธรรมชาติ สดชื่นจริงนะครับ ที่นี่น้องมิสึว่าอยากจะทำให้เป็นแบบออร์แกนิกนะครับเพื่อที่จะปลอดภัยทั้ง ผู้บริโภคและผู้ดูแลนะครับ นะ
เข้าไป
ครับ
ข้างในก็แล้วสิกหน่อย
อ่ะเดินดูนิดนึงป่ะ
คุณลุงบอกว่าถ้าได้มาที่นี่ก็เก็บกินได้เลย
อ๋อ
ค่ะ
นี่ชอบเครื่องนี้มากเลยอ่ะ โอ้โห
พาพี่มา
ดู ดูโต๊ะกินข้าวของลุงสิ
ไม่ได้อยู่บ้างนอก
น่าจะไปไปมามาค่ะ จริงๆลุงแกมีความตั้งใจว่า จะเปิดแบบว่าเอ่อ ทำแบบให้ให้นักท่องเที่ยวมาชมสวนส้มแล้วก็
เนาะ
มาเก็บส้มที่นี่อะไรอย่างนี้นะคะลุงแกก็มีความตั้งใจอย่างนั้นหนูก็บอกลุงว่าลุงถ้าลุงทำแบบว่าให้มันเป็นธรรมชาตินะเดี๋ยวดูถ้าเกิดนักท่องเที่ยวอยากมาเดี๋ยวหนูพามาลุงแกก็มีความตั้งใจอย่างนั้น
อ๋อเหรอ อืม น่ามาแคมมากเลยน้องมิสิ
อืมดูวิวข้างหลังสิดิ
เออ ดูดิ
อื
โอ้น่ามาแคมจริงๆเลยนี่
ม
อันเนี้ยลุงแกก็ทำโต๊ะให้ให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ
โอ้ตรงนี้
โต๊ะจิบกาแฟ
แต่ว่าตอนเนี้ย
ตรงนี้เยี่ยมมากใช่
คือมาปลูกมาปลูกข้าวโพดด้วย
ข้าวโพดไง
อ๋อ
ค่ะก็เลยไม่เห็นวิว
บังวิว
บังวิวไป
แต่น่ารักนะมีนั่นด้วยมีอะไรก็ ถังใส่น้ำพิมพ์
นี่อันนี้คือ
ไฟ
<laughs> เสาไฟฟ้าเป็นแบบเป็นต้นไม้แบบนี้โอ้ส้มมาละ
อุ้ยส้มใหญ่นะพี่ดูก็ถือว่าโอเคค่ะ
ครับ ได้แล้ว
เปรี้ยวหวาน
ก็ขออนุญาตลุงแล้ววันก่อน
ครับ
ๆเรียกว่าสำหรับมิวสิก
<laughs> ลุงว่าลองชิมดูได้
อืม
อือหือหอมมากเลยอ่ะ
ครับ
พี่ลองลองชิม
ส้มธรรมชาติพี่ก็เลือกลูกอยู่นะ
โอ้โห ฉ่ำนะพี่
ครับโอ้
โอ้เนื้อแน่นๆ
ลูกใหญ่นะ
อ่ะคุณยังชิม
เนื้อแน่นนะ
ชิมให้เพื่อนรับชมหน่อยคุณยังเวลากินจะอร่อยมาก
อันเนี้ยคือเขาดูแลแบบอินทรีย์นะพี่
อืม
อินทรีย์จริงๆ
ครับ
เปรี้ยว ต้องเปรี้ยว
ถ้ามันยังไม่ลืมต้น
เปลือกนี่หอมมาก แต่ว่าต้องให้ลืมต้นสักหน่อยนะพี่เนาะ
ค่ะสามสี่วัน
ครับ ว้าว เป็นไงเอ่ย
ฮะ
อืม
ส้ม
เปรี้ยว
หวาน
อ๋อหวานหวานตาหลิวใช่ไหม
เปลือกเขียวเขียวเลยเดี๋ยวลอง
อันนี้คือหวานตาหลิวเลยนะครับ
ลองเปลือกสีนี้ดู
แต่เขายังลองชิมดู น้องมิวสิกบอกว่าหวานตาหลิว
แต่เนื้อเขาสวยนะเอาไป คั้น
ครับ
น่าจะเอาไปคั้นดื่มเป็นน้ำส้มน่าจะอร่อยนะคะ
ผสม
อืม
เอากีบเดียวก่อนมันจะเปรี้ยว
<laughs> อ่ะลองดูลองดู
อืม หวานมันหน่อยนึงละ
หวานตาหลิวอีกคนหนึ่ง <laughs> ครับ
หวานยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเปรี้ยว ต้องให้ลืมต้นก่อน
ครับ
ไปเห็บ
<laughs> จัดไป
ต้องเห็ม
อ่ะลองดูลองดูอ่ะ
เดี๋ยว
อืม
แต่มันก็มีความหวานหวาน
<laughs> หวานหวานยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เปรี้ยวๆ
อ่ะลองชิมดูนะครับ
หวานหวานยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ละ
อืม
เนาะ
อืม อืมหวานตาหลิวฮะ อืม โอเค ต้องรอให้ลืมต้นกว่านี้หน่อยเนาะ
ค่ะ
ครับ ก็ส้มสวนแห่งนี้น้องมิวสิกว่าก็สามารถจำหน่ายด้วยใช่ไหมครับ
ปีที่แล้วขายไปเยอะไหมจ๊ะ
อืม
ประมาณสามร้อยกิโลค่ะ
ให้ลุง
อืม
สามร้อยกิโลที่ช่วยลุงขายนะคะลุงแกแบบดีใจมาก
ครับ ครับ
แล้วหนูบอกว่าปีนี้ถ้าลุงดูแลดีๆหนูก็จะช่วยขายให้
ครับ
แต่ลุงแกก็น่าจะยุ่งกับเรื่องชาค่ะแกก็ทำชาด้วยแต่เกี่ยวกับชาน้ำอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
อืม
ครับ ต้องขอบคุณน้องมิวสิกแล้วก็พี่ชายที่เป็นโซเฟอร์ให้เนาะ ได้มาสัมผัสวิถีของชาวลาหู่ที่บ้านขุนสวยขอบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับที่นี่ยังต้องการความช่วยเหลือจากผู้ที่มีกำลังเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆถ้วยชาม
อืม อืม
นะ
ผ้าห่มอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ครับเสื้อผ้าก็ เราได้มาสัมผัสแล้ววันนี้เรามา survey
ค่ะ
ค่ะ
ก็ครั้งหน้าเราอาจจะมาร่วมทำบุญ
ใช่
มาแจกจ่ายของให้กับน้อง
ปีใหม่เนาะต้องมา
นะ
ต้องมานะ
ต้องมาทักทายมาในเพจ
ครับ
Beerทริปกับเพจอาบูซูลูสาวอาขาได้เดี๋ยวเราเด้งให้
เราจะเด้งให้เนาะครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ก็ต้องขอบคุณน้องมิวสิกมากครับที่เป็นสื่อให้พวกพี่ ได้มาสัมผัสแบบนี้นะครับนะครับ
ขอบคุณแทนชาวบ้านด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับขอบคุณจริงๆอีกครั้งนึงนะกำลังบาเดย์นะครับน้องมิวสิกคร
มามา
ั บครับกำลังบาเดย์ครับ
คุณ ดีใจเราจะอยู่ด้วยกันเป็นนาน
จ้า
ครับก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมนะครับนะ
ๆค่ะ
จ้า
ครับโอ้สดชื่น อ่าก็ต้องขอบคุณพี่ชายน้องมิวสิกด้วยนะครับกับหวานใจพี่ชายนะน้องดานะครับที่พารับอาสาเป็นโชเฟอร์มาที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับ
ครับผมยินดีครับผมยินดีครับ
ครับ
เหมือนครอบครัวเดียวกัน
ถ้าเกิด ถ้าเกิดใครมาเที่ยวหาน้องมิวสิกก็คงจะได้เจอกับพี่ชายน้องมิวสิกเนาะ
ใช่ครับตอนนี้ผมประจำอยู่บ้านนะครับ
ครับ อ่าครับคนนี้ดูแลดีมากต้อนรับดีมากนะครับขอบคุณมากครับกำลังถึงมาครับ
ยินดีต้อนรับ